สำหรับวันนี้มาติดตามการเลิกจ้างที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ รวมถึงบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มียอดขายตกต่ำมากที่สุด เริ่มต้นกับ Amazon ที่กำลังวางแผนเลิกจ้างพนักงานประมาณ 10,000 คนที่ทำงานในบริษัทและที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้ โดยตามรายงานจาก New York Times ขณะที่ Wall Street Journal ได้รายงานอ้างแหล่งข่าวรายหนึ่งที่ระบุว่า Amazon มีแผนเลิกจ้างพนักงานหลายพันคน โดยหุ้นของ Amazon นั้นได้ปรับตัวลดลงประมาณ 2% ซึ่งการลดจำนวนพนักงานดังกล่าว นับเป็นการลดพนักงานครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัท Amazon และจะส่งผลอย่างมากต่อแผนกอุปกรณ์ ค้าปลีก และทรัพยากรบุคคล โดยในรายงานนั้นยังระบุด้วยว่าการเลิกจ้างพนักงาน Amazon ครั้งนี้ คิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง 1% ของพนักงานทั่วโลก และประมาณ 3% ของพนักงานที่ทำงานในบริษัท ซึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อน เมตาได้ประกาศว่าจะเลิกจ้างพนักงานมากกว่า 13% หรือประมาณ 11,000 คน ส่วน Twitter ก็ประกาศจะเลิกจ้างพนักงานประมาณครึ่งหนึ่ง ไม่กี่วันหลังจากอีลอน มัสก์เข้าซื้อกิจการด้วยมูลค่าสูงถึง 44,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย Amazon นั้นได้รายงานว่ามีพนักงานจำนวน 798,000 คน ณ สิ้นปี 2562 แต่ว่ามีพนักงานเต็มเวลาและพนักงานนอกเวลาเพิ่มขึ้นถึง 102% เป็น 1,600,000 คน ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 โดย New York Times ได้มองว่าจำนวนพนักงานที่จะถูกเลิกจ้างยังคงยืดหยุ่นและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ โดยอย่างไรก็ตามตัวแทนของ Amazon ยังไม่ได้แสดงความเห็นอย่างไรต่อรายงานดังกล่าว โดยในช่วงเทศกาลช้อปปิ้งในช่วงวันหยุดนั้นนับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับ Amazon โดยปกติแล้วบริษัทจะเพิ่มจำนวนพนักงานเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า แต่ว่าสำหรับแอนดี้ แจสซี่ที่เข้ารับตำแหน่ง CEO เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2564 เขากำลังอยู่ในโหมดลดต้นทุนเพื่อรักษากระแสเงินสดในระหว่างที่บริษัทนั้นเผชิญกับยอดขายที่ชะลอตัวลง รวมถึงเศรษฐกิจโลกที่ยังคงมืดมัว ซึ่ง Amazon นั้นได้รายงานผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 ที่น่าผิดหวัง โดยเมื่อเดือนตุลาคมทำให้นักลงทุนนั้นเกิดความวิตก และเป็นสาเหตุให้หุ้นนั้นร่วงมากกว่า 13% โดยนับเป็นครั้งแรกที่มูลค่าตลาดของ Amazon ลดลงต่ำกว่า 1 ล้านล้านเหรียญนับตั้งแต่เดือนเมษายน ปี 2563 เป็นต้นมา และนอกจากนี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กยังได้รายงานอีกว่าแหล่งข่าวนั้นระบุว่า Sea Limited บริษัทเทคโนโลยีสัญชาติสิงคโปร์เจ้าของ Shopee และ Garena ได้เปิดเผยว่าจะปลดพนักงานจำนวนประมาณ 7,000 ตำแหน่ง หรือประมาณ 10% ของจำนวนพนักงานทั้งหมดในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา เนื่องจากบริษัทต้องต่อสู้เพื่อหยุดการขาดทุนที่เพิ่มขึ้น และดึงนักลงทุนกลับคืนมา ซึ่งในบรรดาการลดลงล่าสุดคือประมาณ 100 ตำแหน่งที่ Shopee ซึ่งเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซของ Sea และผู้ที่ได้รับผลกระทบเริ่มได้รับการแจ้งเตือนในวันจันทร์ ซึ่งการปรับลดครั้งล่าสุดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการปลดพนักงานหลายระลอกตั้งแต่เดือนมิถุนายนในปีนี้ โดย Sea Limited ได้สูญเสียมูลค่าไปเกือบ 90% นับตั้งแต่จุดสูงสุดในปีที่ผ่านมา เนื่องจากคำถามเกี่ยวกับโอกาสในการทำเงินในยุคที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น การแข่งขันก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยบริษัทนั้นได้ลดงานปิดดำเนินการอีคอมเมิร์ซในตลาดยุโรปและลาตินอเมริกาบางแห่ง และกล่าวว่าจะลดค่าใช้จ่ายเพื่อรับมือ โดย Sea นั้นมีกำหนดจะรายงานผลประกอบการรายไตรมาสในวันอังคาร โดยนักวิเคราะห์ได้คาดการณ์ว่าจะขาดทุนมากขึ้น และการเติบโตของรายได้ที่ช้าที่สุดเมื่อเทียบเป็นรายปี นับตั้งแต่ปี 2560 โดยการปรับลดครั้งล่าสุดนั้น ครอบคลุมถึงการสรรหาบุคลากร การจัดการพนักงานสัมพันธ์ การฝึกอบรม และงานด้านทรัพยากรบุคคลอื่นๆในสิงคโปร์และจีน โดยพนักงานที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงผู้ที่สนับสนุนการจ้างงาน และการฝึกอบรมทั่ว Shopee และหน่วยงานบริการทางการเงินดิจิทัล Sea Money ซึ่งดูแลผลิตภัณฑ์การชำระเงิน Shopee Pay โดยผู้จัดการยังได้รับคำสั่งให้สรรหาบุคลากรอย่างรอบคอบมากขึ้น เนื่องจากบริษัทเตรียมรับมือกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ โดย Sea ได้กล่าวในแถลงการณ์ว่าในฐานะส่วนหนึ่งของการฝึกปฏิบัติที่สื่อสารไปก่อนหน้านี้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน เรายังคงทบทวนโครงการธุรกิจและลำดับความสำคัญของเราอย่างรอบคอบต่อไป เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการบรรลุความพอเพียง และเรากำลังดำเนินการเพื่อสนับสนุนเพื่อนร่วมงานที่ได้รับผลกระทบของเราในระหว่างการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ส่วนทางด้านสำนักข่าว The Business Times ได้รายงานว่าบริษัทโตชิบะคอร์ปได้รายงานผลกำไรจากการดำเนินงานในไตรมาสที่ 2 ที่ตกต่ำมากถึง 75% และลดแนวโน้มกำไรทั้งปีลงหลังจากบันทึกผลขาดทุนจากการประเมินราคาสำหรับธุรกิจการพิมพ์ โดยโตชิบะมีกำไรจากการดำเนินงาน 7.54 พันล้านเยน หรือประมาณ 73.4 ล้านเหรียญสิงคโปร์ในไตรมาสที่ 3 โดยโตชิบะกำลังสำรวจทางเลือกในการซื้อกิจการได้ปรับลดประมาณการกำไรสำหรับปีสิ้นสุดเดือนมีนาคมเป็น 1.25 แสนล้านเยนจาก 1.7 แสนล้านเยน โดยแหล่งข่าวระบุว่าแนวโน้มรายได้ของโตชิบะอาจมีนัยยะสำหรับผู้จะซื้อของกลุ่มบริษัท เนื่องจากธนาคารญี่ปุ่นระมัดระวังเรื่องการจัดหาเงินกู้เพื่อซื้อกิจการ โดยกลุ่มบริษัทที่นำโดยกองทุน Private Equity Japan Industrial Partner หรือ JIP ได้ยื่นประมูลซื้อโตชิบ้าในราคาประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งขาดภาระผูกพันที่สำคัญจากธนาคาร ขณะที่ผู้ประมูลที่มีศักยภาพอีกราย คือกองทุน Japan Investment Corp หรือ JIC ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐ ก็กำลังเตรียมข้อเสนอกองทุนดังกล่าว ว่าอยู่ระหว่างการเจรจากับ Bain Capital กองทุน Private Equity ของสหรัฐ และกองทุน MBK Partner ของเอเชียเหนือ เพื่อจัดตั้งกลุ่มบริษัทที่แยกจากกัน และนอกจากนี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานว่า Credit Suisse วาณิชธนกิจรายใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์ ได้ตกลงขายส่วนสำคัญของกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันให้กับ Apollo Global Management โดย Credit Suisse ระบุว่าธุรกรรมดังกล่าว ควบคู่ไปกับการขายสินทรัพย์พอร์ตโฟลิโออื่น ๆ ที่คาดว่าจะให้แก่นักลงทุนบุคคลที่ 3 คาดว่าจะลดสินทรัพย์ของ SPG จาก 7.5 หมื่นล้านดอลลาร์ เป็น 20,000 ล้านดอลลาร์ โดย Apollo จะเข้ารับตำแหน่งในทีม SPG ส่วนใหญ่ ในขณะที่ Credit Suisse จะจัดหาเงินทุนสำหรับส่วนแบ่งของสินทรัพย์ที่กำลังโอน ธุรกรรมที่คาดไว้จะปล่อยสินทรัพย์เสี่ยงมูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ Apollo จะจัดการสินทรัพย์ที่เหลืออีก 20,000 ล้านดอลลาร์ ภายใต้ข้อตกลงการจัดการลงทุน 5 ปี โดยการขายส่วนสำคัญของ SPG ตามที่ทราบกันดีว่าเป็นธุรกิจนั้นเป็นเสาหลัก พร้อมด้วยการเสนอขายหุ้นมูลค่า 4,000 ล้านดอลลาร์ จากแผนการปรับโครงสร้างหนี้ของ Credit Suisse ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อเร็วๆนี้ ธนาคารกำลังพยายามเสริมการเงินและจ่ายเงินสำหรับการยกเครื่องใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการลดตำแหน่ง และตัดออกจากหน่วยวาณิชธนกิจ ในขณะที่พยายามกลับสู่ความสามารถในการทำกำไร และยุติความสูญเสีย และชื่อเสียงที่ทำให้สถาบันสั่นคลอน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ